สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราจะพามารับของฟรีกันอีกแล้วแต่ง่ายมากเลยนะทุกคนแบบ ขนาดแบบห้าวิอ่ะขนาดแบบ ห้าวิสิบวิก็ได้แล้วนะทุกคนนี่ก็กดเข้าไปเล่นเลย ทุกคนมันก็จะบอกว่า นี่นะกำลังรอเซิร์ฟเวอร์ที่พร้อมใช้งานนะทุกคน โอเคเรามารอกัน นี่นะ เป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมทุกคนมันจะเด้งเราออกนะทุกคนแต่ไม่ต้องตกใจอะไรนะก็คือแบบยาวแบบนี้นะ ก็คือได้มาแล้วนะของอะ ไหนเข้าไปดูก่อน ให้ทุกคนดู มันจะไม่มันจะไม่มีขึ้นจุดๆนะทุกคนแล้วก็มันอัปเดตไม่รู้นะ แล้วมันจะอยู่ตรงคำว่าด้านหน้านะทุกคนจะเป็นไอเทมเสริมนะ จะเป็นกระเป๋าแบบน่ารักมากเลยนี่เห็นไหมทุกคนง่ายมากเนี่ยแบบเนี้ย ทุกคนงั้นคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะทุกคน พอตอนนี้แบตใกล้หมดแล้วนะทุกคนบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคน